เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลายที่สองกันแล้วนะคะ ลายที่สองก็จะเป็นตัวนี้ เป็นงาน Nuance Marble ง่ายๆ ตัวนี้ ง่ายๆ เป็นการ shortcut ขั้นตอนปกติเราจะค่อยๆใช้แปรงแต่เนี้ยเดี๋ยวจิ๊บจะแชร์เทคนิคเวลาแบบเราลัดขั้นตอนทำตัว Nuance Marble นะคะ สีอันนี้จิ๊บจะใช้อยู่ประมาณสี่สี เราจะมีสีพื้นสีแรกนะคะ แล้วก็เลือกตัวสีที่เป็นเป็น เราจะเลือกเป็นโทนอุ่นหรือโทนเย็นก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคู่สีตรงกันข้ามกันก็ได้ อ่ะอย่างจิ๊บจิ๊บจะใช้สามสีนี้นะคะ โดยสีพื้นจิ๊บจะใช้เป็นตัว Collection Autumn นะคะ เขาจะมีความเป็น shimmer เนื้อ shimmer หน่อยๆ อันนี้จิ๊บจะทาทั่วหน้าเล็บ หนึ่ง layer นะคะ สีพื้นแนะนำเลือกให้ให้เลือกใช้สีที่ค่อนข้างแบบไปทางโทนอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะเวลาเราทำลาย Marble ขึ้นมามันจะได้ชัดขึ้นนะ อันนี้ค่ะเขาจะมีความแบบประกาย shimmer อ่อนๆเบาๆนะคะ แล้วคราวนี้ทาหนึ่ง layer อบหกสิบวิค่ะ ระหว่างรอ เรามาเตรียมสีที่เราจะใช้ทำ Marble กัน จิ๊บใช้สามสีนี้ สองสีนี้อยู่ใน Collection Studio นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น อ่า Collection ใหม่ตัวคาร่า มันเป็นสีส้มที่แบบน่ารักตุ่นๆเวลาเราวางสีอะค่ะ เราจะวางเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะวางเป็นกรุ๊ปแบบเป็นหยดกรุ๊ปอย่างนี้ก็ได้อาจจะทำให้ดูสองรูปแบบ เนี่ยค่ะ การวางสีเราจะทำเป็นเส้นแถวตรงนี้ก็ได้ หรือจะวางเป็นจุดกลุ่มไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ หลังจากที่จิ๊บอบครบ หกสิบ วิเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะใช้ตัว Mixing Gel ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพระเอกของเรานะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเค แล้วก็เราทาตัว Mixing Gel ให้ทั่วหน้าเล็บนะคะ ทาในปริมาณที่ไม่ต้องหนาและก็บางจนเกินไป อันนี้เราทาแล้วเรายังไม่ต้องอบนะคะ ยังไม่ต้องอบเหมือนเดิมนะ แล้วคราวนี้เราเอาตัวแปรงเมื่อกี้ละค่ะ ปาดตัว Mixing ที่เราแบบยังมีอยู่ที่แปรงออกนิดหน่อย แล้วคราวนี้เราใช้ตัวแปรงใช้ปลายนะคะ ตักสีขึ้นมาปึ๊บ แล้วคราวนี้เราใช้ตัวปลายค่ะ ค่อยๆวางสีของเขาลง วางเบาๆวางไล่ลงมา แล้วก็ใช้ตัวเนี่ยสั่นนะคะ ค่อยๆเกลี่ย วางสี แล้วก็ตัว mixing อะค่ะ เขาจิ๊บใช้แค่ตัวปลายวาง แล้วก็ค่อยๆไล่ เราจะไม่กดแปรงลงไปนะคะ ถ้ากดแปรงลงไปอะ สีมันจะรวมกันไปหมดเลย แล้วมันจะ มันจะกลายเป็นว่าเรามันดูไม่แยกสี อันนี้เราต้องการให้มันแยกสีหน่อยๆอะ พอได้ประมาณนี้ จิ๊บโอเคแหละ ถ้าแบบเราอยากให้มันฟุ้งหน่อยใช้ปลายเกลี่ยหน่อยนะคะ เกลี่ยสีตัวอื่นขึ้นมาหน่อยได้ ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็อบได้เลยค่ะ หกสิบ วิ ตัว Mixing Gel อะค่ะ เขาจะเป็นตัวทำตัวช่วยกระกระจายสีที่เราวางลงไปนะคะ แล้วเวลาเราทำงานพวกแบบ Nuance Marble อะค่ะ คำว่าแบบ Nuance มัน มันคือมันไม่ได้มีกฎตายตัวว่าเราจะต้องไปทางซ้ายหรือทางขวา มันเป็นงานที่ค่อนข้างอิสระแต่ก็ต้องมีแบบแผนมีหลักการในการทำงานของเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราวางสีอะค่ะ เราจะทำเป็นตัว U ก็ได้ แบบลากสีลงมาเป็น U อย่างนี้ลงมาก็ได้นะคะ หรือจะโค้งเป็นฝั่ง C อย่างเงี้ยก็ได้ อืม ใช่ แล้วก็การจับคู่สีสำคัญค่ะ ถ้าแบบเราจับคู่สีผิดก็คือ จากที่มันจะสวยมันจะกลายเป็นแบบ เละไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าเราแบบไม่ถนัดจริงๆ play safe เล่นเล่นสีที่มันแบบ play safe สำหรับเราก็ได้ อย่างพวกสีน้ำตาล สีขาว สีส้มอะไรเงี้ยแบบแบบที่จิ๊บทำให้ดูเนี่ย คือสีแบบ ค่อนข้าง play safe ถ้าเราคิดไม่ออกอะไรเงี้ย เน้นสีอ่อน อย่าอย่าเน้นสีเข้มเลย ถ้าสมมติว่าเน้นสีเข้ม เข้มกับเข้มมาเจอกันอะ มันจะกลายเป็นแบบจากสวยมันจะกลายเป็นโคลนไปเลย อืม อ่ะ ต่อไปเราจะเพิ่ม เพิ่มตัว texture ให้งานนะคะ ให้มันมีความแบบนูนขึ้นมาหน่อย มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาหน่อย อย่างงานพวกนี้จริงๆเขาก็มีความแบบ นูนขึ้นมาของงานนิดๆหน่อยๆนะคะ โดยเราจะใช้ตัว อันนี้นางเอกค่ะ Clear Fit เมื่อกี้พระเอก Mixing Gel ตัวแล้วจิ๊บก็จะ อันนี้เราใช้สีขาวร่วมด้วยนะคะ มาเพิ่มตัวลายเส้นนิดนึง เวลาเราใช้ Clear Fit ปึ๊บ เราตักขึ้นมาประมาณนี้ มันสามารถเพิ่ม layer ได้นะคะ ไม่ต้องตักหนาตั้งแต่รอบแรก เดี๋ยวเวลาอบแล้วอาจจะแบบรู้สึกอุ่นๆ จิ๊บแบบ วางตรงนี้ตรงกลาง ให้เหมือนเป็นแบบ แล้วจิ๊บอยากให้มันมีเส้นสีขาวขึ้นมาหน่อยใช้สีขาวค่ะ ยังไม่ต้องอบ ละลากบน Clear Fit เลย อืม ใช่ค่ะ สีขาวทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เราลากให้มันแบบดูฟุ้งดูมีเส้น เส้นของสีเพิ่มขึ้น แล้วคราวนี้ก็อบค่ะ หรือถ้าใครมีไฟฉายล็อกอะค่ะ ล็อกไว้สักสิบวิก็ได้ แล้วเพิ่ม layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่ง แล้วคราวนี้จิ๊บอยากให้มันแบบป๊อปขึ้นมาอีกหน่อยก็เพิ่มตัว Clear Fit อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เข้าอบ สามสิบวิพอค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจิ๊บจะออกมา top แล้วก็จบงานได้เลย ได้อย่างนี้ออกมาเรียบร้อยจิ๊บก็ top ใช้ top ตัวเลเวลหนึ่งก็พอนะคะ แล้วก็อบ หกสิบ วิเหมือนเดิมเลย